Like a light, left through the flight.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากให้กิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับยังไงผมก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์ฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับก็ช่วงนี้คนกดไลค์ให้กันน้อยมากๆเลยยังไงผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็สามารถตามไปดูอัปเดตสกินใหม่ได้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดแปดสกินนะครับผมก็มีสกินแบบ Warrior Pass นะครับผมสกินไทยนะครับผมแล้วก็สกินใหม่ๆอีกนั่นเองนะครับและมีสกินไทยสกินใหม่แจกฟรียกเซิร์ฟด้วยนะครับผมเพื่อนๆอยากเห็นว่าสวยขนาดไหนสามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมแล้วก็มารีวิวแล้วกันนะครับผมนะสำหรับเจ้ากล่อง เอ ไอ ซี ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมนะก็ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะอยากลองแล้วก็น่าจะอยากรู้นะครับว่าในกล่องนั้นน่ะมันมีอะไรนั่นเองนะครับผมนะก็ตอนนี้เอาง่ายๆผมเก็บครบหมดแล้วก็คือผมทำภารกิจรายวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อรับคะแนนนะครับผมแล้วก็กดเชียร์ทีมนะครับดูการแข่งขันนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนแล้วนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ทุกคนมาทำตามนะลองดูก่อนนะครับแล้วทุกคนค่อยตัดสินใจก็ได้นะครับผมก็สำหรับใครที่แบบมีเอ่อความคิดว่าแบบอยากจะได้ตาอัญเชิญสกิลระดับสูงตรงนี้ก็เก็บให้ครบ สี่พันสี่ร้อย แต้มค่อยมาแลกนะครับอย่าเพิ่งเอามาแลกกล่องตรงนี้นะก็สำหรับใครที่แบบอยากจะได้สกินอันเนี้ยอันที่แบบสกินสูงสุดอะ ก็จะต้องเก็บคะแนนไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้นะครับผมค่อยไปใช้ทีเดียวในช่วงที่แบบอ่ะกิจกรรมมันจบแล้วแล้วเราเหลือแบบแลกของรางวัลอ่ะถ้าเกิดเรามีตรงไหนเราค่อยมาแลกตรงนั้นได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมารีวิวกล่อง เอ ไอ ซี Box ตรงนี้นะครับผมนะซึ่งกล่องเนี้ยมันจะได้อะไรใช่ไหมทุกคนผมก็จะรีวิวเอ่อประจำทุกซีซั่นอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับอ่ะผมกดแลกไปแล้วเนาะสำหรับเจ้ากล่อง เอ ไอ ซี Box Skin เออกล่องนี้นะครับผมก็ใช้ทั้งหมดสองร้อยคะแนนนะครับผมนะกล่องเนี่ยมีจำกัดนะครับเพราะผมก็คือห้ากล่องนะครับก็สามารถแลกได้ประมาณก็ใครที่แบบอยากจะเหมาห้ากล่องก็เก็บให้ครบ หนึ่งพัน แต้มนะครับผมก็สามารถเหมาได้ห้ากล่องแต่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกอย่าเพิ่งแลกจนกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับผมโอเคเราก็ได้กล่องตรงนี้มาแล้วนะครับแต่กล่องรอบนี้ค่อนข้างสวยนะครับผมเป็นกล่อง เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวเรากดรับเลยนี่กล่องเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะเด่นนะครับอย่าเพิ่งเปิดครับผมเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลในกล่องก่อนดีกว่านะครับว่ากล่องนี้เนี่ยมันมีอะไรนะครับผมนะโอเคก็สำหรับเจ้ากล่องนี้นะครับผมก็คือจะเป็นเปิดหนึ่งไอเทมนะครับผมเพื่อเลือกรับตาอัญเชิญนะครับผมนะซึ่งสกินเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดเออหลายสกินอยู่นะครับน่าจะเป็นสกินระดับ Legend นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะถ้าเกิดใครได้ตาอัญเชิญไปก็คือได้สกินหนึ่งตัวนั่นเองนะครับหนึ่งตัว ได้ skin หนึ่งตัวนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกมันมีเกลือด้วยนะครับผมก็คือจะมีพวกแบบชิ้นส่วน rune คัมภีร์พิเศษ ลูกแก้วกรอบโปรไฟล์ เอ ไอ ซี หรือว่าเพชรนั่นเองนะครับซึ่ง skin เนี่ยก็จะมี skin ของเทวานัทนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปดูแล้วกันนะครับ skin ของเทวานัทนะครับ skin ของเอเลนดอร์ skin ของแก๊กนะครับ skin ของเอ่อเลียวมะแล้วก็สุดท้าย skin ของลิเลียนานั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้า skin ตามนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบเอ้ยมี skin ตรงนี้ครบหมดแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแลกนะครับผมเพราะว่ากล่องเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้การันตีว่าจะได้ตาอัญเชิญอย่างแน่นอนนะครับซึ่งมันต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเรามากดไปพร้อมๆกันแล้วกันผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับผมไปลุ้นเลยครับผมเปิดสดๆเปิดให้ดูกันแบบนี้เลยปั้งเห็นไหมทุกคน <laughs> ผมบอกแล้วผมรีวิวมาทุกซีซั่นผมแทบจะไม่ได้ของดีเลยนะครับก็สำหรับกล่องนี้นะครับอย่างที่ผมบอกก็ยังคงไม่แนะนำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากจะได้ skin จริงๆนะครับผมแนะนำว่าให้เก็บแต้มไปเยอะๆนะครับผมแล้วก็ค่อยไปแลกจากหน้าร้านค้าตรงนี้ก็ได้ได้เลยนะครับหรือว่าเก็บจากกิจกรรมอื่นก็ได้หรือว่าใครที่แบบอยากจะลองลุ้นนะครับผมเพราะว่าแบบอ่ะแต้มอย่างอื่นมันก็ใช้เยอะใช่ไหมทุกคนก็สามารถมาลองลุ้นได้แต่ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกก็อาจจะไม่ได้ก็ได้หรืออาจจะได้ก็ได้นะครับวันนี้สำหรับนี้ก็อยู่ที่ทุกคนเลยนะครับตัดสินใจกันได้เลยนั่นเองนะครับหรือว่าใครที่แบบลองไปเปิดแล้วนะครับผมได้หรือไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะเด็กนะครับโอเคครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมเหมือนจะมีแบบสอบถามเข้ามานะครับผมของเกม ROV นั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าแบบสอบถามล่าสุดเป็นยังไงนะครับผมก็จะมีนี่เลยนะครับผมเป็นเอ่อแบบสอบถามเกี่ยวกับความคิดเห็น ROV นะครับหลังอัปเดตวันที่ ยี่สิบสอง ต่างๆนานานะครับผมโอเคก็นี่นะครับผมคุณอนุญาตให้เก็บรวบรวมไหมอะไรงี้ก็กดยอมรับไปเลยครับผมเพศอะไรอ่าเพศชายครับอายุเท่าไหร่นะครับผมก็ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าครับผมไปคนเล่น ROV เอ่อโดยที่กี่วันเอาจริงผมเล่นแทบทุกวันนะผมเข้ามาแทบทุกวันนะครับก็กดไปเลยปัจจุบันแรงอะไรตอนนี้ก็อยู่เออประมาณคอนนะครับผมโอเคหน้าถัดไปครับผมนี่ก็แบบสอบถามเกี่ยวกับฮีโร่ใหม่นะครับเออฮีโร่เอสลาร์นะครับมีการ buff วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับผมก็รู้แล้วได้ลองเล่นแล้วนะครับผมอ่ะผมก็ลองเล่นแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ตัวมันยังแบบไม่ค่อยเฟี้ยวนะครับไม่ค่อยพอใจละกันชอบความเห็นเกี่ยวกับคือ skill อะค่อนข้างโอเคนะทุกคนแต่แบบมันแอบช้าไปนิดนึงนะครับความเก่งโดยรวมโอ้โหไม่พอใจเลยครับผมตัวมันไม่ค่อยเก่งนะทุกคน อืมไม่พอใจเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับด้านฮีโร่ใหม่เอสลาร์นะครับผมคุณพอใจเท่าไหร่ตรงนี้ทุกคนก็สามารถไปลองตรวจสอบกันได้นะครับผมตรงนี้ก็เลือกทำเลยครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
โอเคครับผมนะส่วนกิจกรรมในช่วงนี้ก็น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับผมนะก็รออัปเดตอีกทีนึงนะครับในช่วง ท้ายเดือนนั่นเองนะครับคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมสายฟรีแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาอีกเยอะมากๆเลยนะครับยังไงก็รอติดตามนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับเหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ